สวัสดีครับ ใน part นี้ครับผมจะมาพูดถึงดาบโล่ในช่วงที่เป็น Knight ครับ น่าจะเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดสำหรับสายดาบโล่เลยครับ เพราะเราไม่มี skill มาช่วยเหมือนกับสายหอกนะครับ ที่สายหอกยังมี skill ของคลาสหอกเพิ่มเติมครับ ถึงสาม skill ครับ หรือดาบสองมือครับที่มี skill Sword Speed แล้วก็ Double Blow ครับ ของเรานะครับสายดาบโล่ฝั่งขวาสุดเนี่ยครับก็จะมีแค่ Auto Counter ครับ ซึ่งเป็น skill ที่ทำ damage ขึ้นอยู่กับ Max เอช พี ครับ แล้วก็ cooldown นานมากครับ เป็น skill ที่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากถ้าถ้าไม่ได้มีเลือดเยอะหรือการลด cooldown ที่มากพอครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ Steel Heart ครับ Steel Heart นี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรในการเก็บเลเวลเลยครับเอาละครับ วิธีการเล่นเพื่อเอาตัวรอดไปในช่วงที่เป็น Knight เนี่ยครับ เพื่อไปสู่ Lord Knight เป้าหมายของเราในอนาคตครับ เราต้องเล่นยังไง เรามาเริ่มกันที่ status ก่อนเลยครับ status ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสเป็น Knight แล้วครับ เราก็จะสามารถทำ preset สายที่สองได้ครับ การทำ preset สายที่สองครับ ก็เราสามารถทำตัว status หรือ skill ให้แตกต่างจากตอนที่เล่นมาก่อนหน้านี้ได้ครับ สิ่งที่ผมทำไว้นะครับก็คือ preset สายที่หนึ่งครับ ก็จะเป็น เอส ที อาร์ ล้วนครับ แล้วก็ preset สายที่สองครับ ผมก็จะเป็นวิทล้วนครับ เอาไว้สำหรับแท้งเวลาลง dungeon ครับ เอส ที อาร์ ล้วนก็เอาไว้เก็บเลเวลครับ ของสวมใส่ครับ ของสวมใส่ตอนเราเป็น Knight ครับ ก็ผมก็จะเริ่ม craft ของฟ้าหรือหาของฟ้าเลเวลสามสิบมาใส่ครับ แล้วก็เอาไว้อัพเป็นเลเวลสี่สิบ ห้าสิบในอนาคตครับ หรือเพื่อนๆครับจะใช้ของปรับแต่งของขาว หรือเปลี่ยนของขาวไปตามเลเวลตามปกติก็ได้ครับ ส่วนของ talisman ครับ talisman ที่แนะนำให้ใช้ในการเก็บเลเวลหรือว่าตอนที่เป็น Knight เนี่ยครับ ก็เป็น talis ลด cooldown ครับ talisman ลด cooldown แล้วก็ส่วนของ accessory ครับ ก็อาจจะเป็นแหวนลด cooldown ที่ใช้มาตั้งแต่เลเวลยี่สิบห้าครับ แล้วก็พอถึงเลเวลห้าสิบครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นแหวน P Pen และ P Damage Bonus ครับ แหวนตัวนี้จะทำให้เสริม damage ได้ดีครับ ทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับประดับฟ้าครับ ประดับฟ้าก็ เพื่อนๆอาจจะถามว่าควรจะทำประดับฟ้าในตอนไหน ผมแนะนำให้ทำในช่วงตอนที่เป็น Lord Knight ก็ได้ครับ เพราะว่าประดับฟ้านี่จะมีประโยชน์มากตอนที่เป็น Lord Knight ครับ status ของประดับฟ้าที่แนะนำก็เป็นประดับวิทย์ครับ การที่เราทำวิทย์เยอะๆครับ จะมีประโยชน์มากตอนที่เราเป็น Lord Knight ของตัวแท้งครับ นอกจากจะได้เลือดเยอะ ได้ พี เดฟ สูงแล้ว ก็ยังได้ damage มาจากการเป็นมี skill passive ของ Lord Knight ด้วยครับ ต่อไปเรื่องของ skill ครับ skill ของสาย ดาบโล่ตอนเป็น Knight ครับ ก็ผมก็จะทำเป็น skill preset ไว้สอง สองสาย สายหนึ่งก็เป็นเอาไว้สำหรับเก็บเลเวลครับ ก็ที่อัพไว้ก็จะมี skill Bash ครับ ก็อัพตามที่เราลด cooldown ได้ครับ ถ้าลด cooldown ได้ถึง เจ็ด วิ เราก็สามารถอัพ Fatal Blow ได้ครับ Fatal Blow ก็จะมีคุณสมบัติลด def monster ครับ ทำให้เราตีมอนได้แรงขึ้นครับ Magnum Blade ก็แนะนำให้อัพไม่เกิน สอง เลเวลครับ cooldown จะได้สั้นที่สุดครับ แล้วก็เราจะได้มี buff ใช้เรื่อยๆครับ buff เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Increase เอช พี Recovery ครับ ถ้าเก็บเลเวลเป็นปาร์ตี้ที่มีพระครับ อันนี้ก็คือไว้อัพตอนหลังก็ได้ครับ อัพ Battle Will Level สิบ ครับ เพื่อจะได้เสริม damage ในการเก็บเลเวลครับ Sword Mastery ครับ เลเวล สิบ ครับ Sword Speed Boost ครับ ทำให้ตีเร็วขึ้นครับ ก็จะได้เคลียร์มอนได้เร็วขึ้นครับ Auto Counter ครับ skill นี้ก็อัพไปแค่เลเวลเดียวครับ เพราะ cooldown นาน อัพขี่นกครับ แล้วก็เพิ่ม damage ตอนขี่นกครับ อัพ Bowling Bash เลเวลเต็มครับ เอาไว้เคลียร์มอนเป็นกลุ่ม แล้วก็ทำ damage ได้ดีครับ skill นี้ นี่คือ skill ที่ใช้เก็บเลเวลครับ แล้วก็ส่วน skill ของฝั่งลง dungeon ครับ แป๊บหนึ่งครับ ต้องหยุดตี monster ก่อนครับ skill สำหรับลง dungeon ครับ ที่ผมอัพไว้ก็จะมี skill Bash level ห้าครับ แล้วก็ไม่อัพ Fatal Blow ครับ เพราะว่าคุณสมบัติลด P Def ไม่ใช้ไม่สามารถใช้กับบอสได้ครับ Magnum Blade เหมือนเดิมครับ ไม่เกินเลเวลสองครับ Increase เอช พี Recovery อัพเต็มครับ ก็จะได้เร่งยาครับ เวลาเราโดนโจมตี skill หนักๆครับ เลือดจะเด้งได้ดีครับ อัพ Battle Will ครับ เพราะว่าบอสมีตัวเดียวครับ เราก็จะตีแล้วก็ได้ buff อยู่เรื่อยๆครับ Sword Mastery ครับ อัพ Provoke Level ห้า ครับ เพื่อผ่านไปเอา skill Endure Level ห้า ครับ ที่เพิ่ม Def แล้วก็ M Def ร้อยจุดครับ Provoke Level ห้า ก็เอาไว้ดึงบอสด้วยครับ แล้วก็ Steel Heart Level สิบ ครับ เอาไว้รับ damage แรงๆครับ Sword Speed Boost ไม่ได้อัพครับ แต่ถ้ามี point มากพอก็ถ้าอัพไว้ก็ดีครับ เพิ่ม damage ได้ครับ ทำให้ตีเร็วขึ้น Auto Counter หนึ่ง level เหมือนเดิมครับ เพราะว่า cooldown นาน Bowling Bash ไม่ได้อัพครับ เพราะว่าบอสมีตัวเดียว แล้วก็อัพขี่นก เพิ่ม damage ตอนขี่นก ประมาณนี้ครับ นี่คือ skill ที่ใช้สำหรับลง dungeon ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ผมก็ลงดันเดรกอยู่ครับ skill อาจจะปรับเปลี่ยนไปได้ หลังจากนี้ถ้าผมเลื่อนไปลงดันโอซิริสครับ นี่คือ preset ที่สองไว้สำหรับลงดันครับ preset อื่นๆเพิ่มเติมครับ เพื่อนๆก็อาจจะ build เป็น preset ที่สาม ไว้สำหรับเล่น เค วี เอ็ม หรือ จี วี จี ก็ได้ครับ ซึ่งการปลด preset ที่สามก็จะใช้เพชร ห้าพัน ครับ monster ครับ monster ที่ใช้เก็บเลเวล แล้วก็เก็บ job เพื่อที่จะไปสู่ Lord Knight ให้ได้เร็วที่สุดครับ monster job สูงครับ ที่แนะนำมีตัวไหนบ้างครับ เริ่มกันที่ พอเราเปลี่ยนคลาสประมาณเลเวลสามสิบ กลางๆครับ เราก็จะไปเก็บ job เริ่มจากมาตินครับ หลังจากมาตินก็เราเก็บมาตินจนถึงเลเวลสามสิบเก้าครับ เราก็ไปเปลี่ยนไปเก็บ job ที่ Whisper ครับ เก็บ Whisper ไปเรื่อยๆครับ เป็น monster ที่ job เยอะ จนถึงเลเวลประมาณ สี่สิบสอง ครับ ก็ไปที่ Anaconda ครับ แล้วก็อาจจะอยู่ Anaconda นานหน่อยครับ เพราะว่า Anaconda เป็น monster ที่ให้ job เยอะจริงๆครับ แล้วก็แล้วก็อาจจะมีน้อยนิดนึง อยู่อนาคอนดาไปจนถึงเลเวล สี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็เราก็จะมาหมาน้ำตาลได้ครับ หมาน้ำตาลก็จะได้ job เท่าๆกับอนาคอนดาครับ แต่จะได้ base เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับ หลังจากหมาน้ำตาลครับ ก็จะเป็นมดดำครับ ซึ่งเราจะเก็บมดดำเนี่ยจนถึงเลเวลประมาณ ห้าสิบ กลางๆครับ ถ้าเราเก็บ job monster ที่เป็น job เยอะเนี่ยครับ มีความเป็นไปได้ที่เราจะเปลี่ยน class Lord Knight อยู่ช่วงประมาณเลเวล ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด ครับ ก็นี่คือ monster สำหรับเก็บ job เพื่อจะไปสู่ Lord Knight ครับ หรือทางเลือกอื่นครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเก็บ monster ที่มีการ์ด drop ด้วย ซึ่ง monster ที่อยู่ในช่วงเลเวลประมาณ สี่สิบ ปลายๆจนหกถึงถึง หกสิบ กลางๆครับ จะมี monster ที่การ์ดดีๆอยู่เยอะครับ ก็ให้เลือก monster ที่เราจะเก็บเลเวลจากการ์ดที่เราอยากได้ก็ได้ครับ เผื่อเราจะได้การ์ดมาใช้ด้วยครับ การ์ดที่แนะนำครับ การ์ดที่แนะนำสำหรับ Knight ดาบโล่ครับ ส่วนของชุดเกราะครับ ก็หนีไม่พ้นการ์ดบวก Max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มีการ์ดอะไรบ้าง มีการ์ดหมีขาวครับ หมีขาวก็จะเป็นการ์ด monster level สี่สิบหก ครับ รองเท้าครับ การ์ดหมาดำครับ หมาดำก็จะเป็น monster level สี่สิบเก้า ครับ อยู่ในพีระมิด ใส่ผ้าคลุมครับ ก็เป็นหนอนดินครับ หนอนดินเลย อยู่ที่เลเวล สี่สิบเก้า เหมือนกันครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมกำลังตีอยู่ตอนนี้ครับ การ์ดใส่ส่วนของ weapon ครับ อาวุธ เราก็แนะนำการ์ดที่เป็น P Damage Bonus ครับ ซึ่งหลายๆ skill ของ Knight ดาบโล่ครับ มันจะมีคุณสมบัติที่เป็นเจาะเกราะอยู่แล้ว เพราะว่าอ้างอิงจาก Max เอช พี ที่เรามีครับ แล้วก็จะเป็นธาตุแบบไร้ธาตุครับ การ์ดที่แนะนำก็จะเป็นการ์ดเสริม P Damage Bonus หรือการ์ด Bigfoot ก็ได้ครับ ที่เพิ่ม Damage ธาตุแบบไร้ธาตุครับ แล้วก็ส่วนของ Accessory ครับ Accessory ก็จะเป็นการ์ดที่แนะนำก็จะเป็นการ์ดเพิ่ม P Damage Bonus ครับ หรืออีกใบหนึ่งก็เป็น P Pen ก็ได้ครับ ส่วนของศีรษะครับ ศีรษะก็จะเป็นการ์ด P Damage Bonus เช่นกันครับ เป็นการ์ดมาดุกครับ นี่คือการ์ดที่แนะนำครับสำหรับ Knight ดาบโล่ครับ ซึ่งการ์ดตอนนี้การ์ดพวกนี้ที่แนะนำครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ยาวไปจนถึง Lord Knight เลยครับ สำหรับ part ของ Lord Knight ครับ เดี๋ยวจะเป็น part สี่ เป็น part สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงครับ แล้วก็ส่วนของ part Knight อาจจะมีข้อมูลประมาณนี้ครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆในการใช้เก็บเลเวล แล้วก็ทำของ รวมถึงการอัพ status ครับ ไว้ติดตาม part Lord Knight part สุดท้ายครับ ในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปที่ผมทำหรือแม้แต่คลิป stream ครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ